เป็นไงคุณพ่อ
หอมหอมหวาน
หอมหวานยกโป้แล้วครับท่านผู้ชมท่านยกโป้ของสิถือว่าสุดยอดครับผมนะครับผู้ชมนะครับ บอกของคุณพ่อนะครับสังเกตเบอร์ท่านผู้ชมมันเต้นลงนะครับนะครับผมมันเคยอยู่กับคนมันเราบ่ยานนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ปล่อยบักหอยเสื้อดีกับปล่อยปลากับปล่อยครับ
อืมท่าน ท่านผู้ชมครับนะครับ ตัวนี้เพิ่นจัดสวนดีๆนะครับเพราะว่ามันขุดแบบเป็นเป็นร่องจีนเป็นร่องน้ำมันบ่พอร่องจีนบ่นั่นนี่นะครับ ประเทศสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับบริบาลสวนเกษตรทศพิชครับผม ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับนะครับ แปลงเกษตรผสมผสานนะครับสวยๆงามๆนะครับนะครับ มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะขออนุญาตให้ทั้งเจ้าของสวนเพิ่นแนะนำตัวเองครับผม
ครับ ผมนายประไตด้วงคำสอนครับ บ้านแจนาคำหมู่สามตำบลกกอง เริ่มแรกก่อนจะทำ สวนมะพร้าวเพราะว่าทำนาไม่พอไม่พอกิน มีแต่หนี้กับหนี้ ก็เลยไม่คิดได้ว่า เฮ็ดจังไหนเฮาดี ก็เลยว่าเฮาปลูกมะพร้าวทางปลูกมะพร้าวเฮ็ดจังไหนที่นี่มันเป็นที่ลุ่ม ก็เลยว่าขุดเป็นคลอง ขุดเป็นคลองก็เลยเอาความสูงเป็นหลัก บ้านนี้ความเลิกคือบ่ได้เป็นหลักเอาความสูงเป็นหลักเพราะว่าการย่านน้ำท่วม บ้านนี้ก็เลย ก็เลยไปติดต่อพันธุ์มะพร้าว พันธุ์มะพร้าวจากบ้านแพ้ว เขาก็เลยมาส่ง เบี้ยละร้อยสามสิบบาท รวมทั้งหมดทั้งสองข้างมา เก้าร้อยหกสิบเบี้ย
ครับผมขอผมขออนุญาตถามคุณพ่อนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ผมนะครับ
ครับ
นะครับ ว่าเดิมที่ตัวนี้เป็นพื้นที่หน้าแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ครับครับ
อืม พอมีแนวความคิดจังไดครับ คืออยากจากหน้าเป็นพื้นที่หน้าดีๆเนาะนะครับ คืออยากมาปรับเปลี่ยนเป็นเป็นสวนเป็นในหน้าสมผสมนะครับ
ครับ
มีแนวความคิดจังไดคุณพ่อครับผม อ่า
เห็นหน้ายังเป็นหนีเดี๋ยวเลย
อ๋อไปเฮ็ดครับผม
เฮ็ดแล้วมันก็บ่พอกินปกติมันเป็น
ครับผม
อันที่เคยจิจกดินไปตรวจเดี๋ยวเขาว่ามันเป็นดินสม
ครับผมครับ
มันบ่เคยงาม
ครับ
บางก็เลยว่า ว่าจะปลูกมะพร้าวเพราะว่าเคยไปเห็นอยู่บนแพ้ว
ครับ ครับผม
ลูกชายเป็นคนอยู่กรุงเทพซะแต่กี่ทำมาหากินรับจ้างรับบายอยู่พุ่น
ครับผม ครับ
บาดนี้ที่นี่ ก็ไปเห็นมันแพ้วสวนมัน ก็จะเลือกมะพร้าวว่ามัน เป็นหน่วยตลอดปีเป็นหน่วยบ่เลือก เออเป็นเลย
ครับผม
ก็เลยเบือกเลือกมะพร้าว
พื้นที่ตัวนี้จักไรครับคุณพ่อ
ยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบอ่ายี่สิบไร่เศษนะพ่อเนาะครับผมครับผมอืม
ครับ
ตัวนี้เขาเฮ็ดมาได้จักปีครับคุณพ่อ
ปีหกหนึ่งครับ
ปีหกหนึ่ง หกสองหกสามหกสี่นะครับผมนะครับ ประมาณสามถึงสี่ปีเนาะคุณพ่อเนาะนะครับ
สามปีก็กลัวนี่นะ
สามปีกว่านะครับยังไม่ถึงสี่ปีนะครับนะครับ
ครับ
สำหรับกิจกรรมอยู่นี่นอกจากบักพร้าวน้ำหอมแล้วนะครับ มันมีอย่างอีกครับคุณพ่อ
ปลาครับ
มีปลานะครับ
ครับปลา
มีปลา มีงัวบ่คุณพ่อ
บ่ง้อมันมี
บ่มีงัวนะครับส่วนมากจะเป็นพวกเป็นปลาปลาทุ
มีปลามีกบ
มีกบนะครับนะครับ เดี๋ยวจะน้อยเสียคุณพ่อพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะว่าในสวนตรงนี้นะครับนะครับเขาเห็นอย่างเด่นๆนะครับ แต่ที่ผมเห็นตอนนี้คือบักพร้าวนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม
นะครับ อันนี้สร้างมาจากบ้านแพ้วโดยตรงมันบ่พ่อ
ครับบ้านแพ้วครับ
นะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ว่าดกขนาดไหนครับเตี้ยขนาดไหนครับผมนะครับ นะครับสามสิบเส้นสูงจากพื้นนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกดกตัวนี้บ่ต่ำกว่าเศร้าหน่วยนะพ่อเนาะเท่าสี่เท่าหาหน่วยน่าจะได้ผมว่า
เศร้าสามสิบบุรี
ครับผมนะครับ ดกทั้งดกทั้งเตี้ยท่านผู้ชมนะผมนั่งคุกเข่านี่ยังทั้งสวมหัวผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจักหน่อยใส่คุณพ่อครับให้ท่านผู้ชมชิมมึงเนาะนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหน่วยหนึ่งนะครับเดี๋ยวอู้ท่านผู้ชมผมมาซ่อนให้ครับผมทั้งดกทั้งเตี้ยนะครับบักพร้าวน้ำหอมนี่ก็ดีนะครับคือคุณพ่อบอกเมื่อกี้ว่าปลูกทีเดียวมันคุณพ่อเนาะ
ครับ
ปลูกข้างเดียวนะครับได้กินไปเรื่อยๆออกทุกมือแม่นบ่พ่อนะครับ
ครับ
งามครับผู้ชมผมเอามาซ่อนนะครับ ผมอยากถามคุณพ่อนิดนึงนะครับ บักพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันปลูกที่ไหนครับปลูกนะครับปลูกง่ายปลูกยากหรือปลูกง่าย
ปกติในเบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าเด็ดอันนี้บาดนี้พอดี ก็เลยว่าล่อหมวดเขามาส่งก่อนวิธีที่ถามวิธีปลูกน้ำเขาคือว่านะ
อืมครับ ครับผมครับ
บาดนี้ที่นี่ในเบื้องต้นแล้วเขามาส่งวันที่สิบเก้า
ครับผม
หกหนึ่งนะเดือนกรกฎาคม
ครับ ครับ
บาดพ่อมาแล้วนั่น ช่วงนั้นก็ขุดมาแล้วมาห้องเขาก็ ขุด
ครับ
ที่ดินอาเจ้าเจ้าของเบี้ยมะพร้าว
ครับ ครับผม
บาดขุดแล้วก็เอานี่ปงเลย
ครับ
ห่วยปลูกกันที่บ่กูเผาบ่ปลูกที่ไหนก็ได้กินดอกเผา
โอ๊ย
เบื้องต้นไม้รอบข้างมันงามเพิ่นว่านะ
ครับผม ครับเจ้าของสวนเขามาส่งเลยบ่ครับพ่อ
เออเจ้าของสวนมาส่ง
เขาเขาปลูกให้เบิ่งบ่พ่อบัดนี้
เออบานเขากับวิธีปลูกแถวเบิง
อืม เขาขุดเลิกไปไหนคุณพ่อ
โอ้ยพอแต่เครื่องหน่วยบักพร้าวเท่านั้น
โอ้ยขุดบาทบักจกหนึ่งบ่
เออ
แล้วก็ว่างลงเลยบ่พ่อ
ก็ว่างเลยในเบื้องต้นผมก็คิดว่าที่เห็นว่าจะรถเบโก้น้อยมาจก
ครับ
ก็แต่ฝุ่นลง
โอ
ฝุ่นลง้แล้วก็ตั้งแต่ดินกบอีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ตั้งแต่เบี้ยบักพร้าวพงขึ้นว่านะในเบื้องต้น
ครับครับ บ้านนี้เขาเฮ็ดจังไดบัดคุณพ่อ
บ้านนี้เจ้าของเบี้ยบักพร้าวมานั่นก็ ขุดขุดแล้วเอาเบี้ยบักพร้าวลงเลยนะ
บ่บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่พ่อบ่ได้ใส่หยังเลยแม่นบ่โอ้ครับ
บ่ว่าได้ใส่หยัง ก็เลยเฮ็ดแบบเขาเบิดทุกต้นเลยนะ
โอ้ครับ เขาเวลาเขาปลูกนี่เขาเขาตั้งต้นมันตรงหรือตั้งเอียงพ่อ
บ่ตั้งเอียงครับ
ตั้งเอียงบ่
ประมาณจักองศาผมก็บ่เข้าใจแต่ว่าเนื่องนั่นแหละตั้งเนื่องๆเลย
อืม อืม โอ้ตั้งเฉียงๆมันบ่พ่ออืมเดี๋ยวให้บานใจคุณพ่อพาไปอีกเนาะครับบ่พร้าวนี่ครับตอนนี้ปลูกจักต้นครับคุณพ่อนี่ครับผมอยู่นี่บ่เฉพาะพร้าวน้ำหอมนี่จักต้น
ครับ ข้าวน้ำหอมนี่สั่งมาตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเลยเนี่ย
ที่ ครับ อืมครับผมปลูกตลอดสวนนี่บ่ครับยี่สิบกว่าไร่บ่ครับผม
ครับครับยี่สิบกว่าไรเบิดนะ
อืม ครับผมครับ ตอนนี้ออกมันติดหน่วยแล้วประมาณจักต้นพ่อเก้าร้อยนี่
เป็นหน่วยประมาณ บ่ถึงสามสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดต้น
บ่ถึงสามสิบตอนนี้เริ่มเริ่มเก็บขายยังพ่อ
ยังครับ
โอ้ยังบ่ทันเก็บบ่ครับนี่
ยังยัง
เดี๋ยวมื้อนี้เสคุณพ่อนะครับสับเบิ่งเนาะแล้วก็ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บ
นั่น
<laughs> มันสิหอมรสชาติมันสิดีขึ้นของบ้านแพ้วบ่แล้วพ่อเนาะมาปลูกดินบ้านเฮาสินะครับนะครับนะครับเดี๋ยวใช้ผู้ชมเบิ่งนะครับผมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้คุณพ่อนะครับเจ้าของสวนเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับนะครับหลังจากพาชมมะพร้าวน้ำหอมแล้วตอนนี้เพิ่นสิเพิ่นสิพาท่านผู้ชมมาชิมนะครับว่าพร้าวน้ำหอมที่มาสั่งมาจากบ้านแพ้วนะครับรสชาติมันสิดีบ่นะครับเป็นแท้พันแท้บ่นะครับมาชิมน้ำชิมเนื้อมันเบิ่งนะครับนะครับ อันนี้สดๆนะครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยปลอดสารเป็นแบบอินทรีย์เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับสวนตัวนี้นะครับ เป็นไงคุณพ่อ
หอมหอมหวาน
หอมหวานยกโป้แล้วครับท่านผู้ชมท่านยกโป้ของสิซื้อว่าสุดยอดครับผมนะครับนะครับ นะครับตัวนี้ของแท้นะครับท่านผู้ชมนะครับสับชิมเนื้อเบิ่งครับบัดนี้ ว่าเนื้อไปจากไหนเนื้อมัน แจ่มบอนะครับเจ๋วบอนะครับ เพราะว่าเทื่อท่านผู้ชมสนใจเนาะนะครับเพิ่นสิสั่งซื้อเด้เพราะว่าผ้าเขาออกหลายแล้ว กินบุบดได้คุณพ่อวันนะครับมันต้องได้ขายครับวันนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องเราก็ได้ขายพร้อมนะครับ หาคุณพ่อชิมเบิ้งครับบันเนื้อวันนี้เมื่อกี้ชิมน้ำแล้วนะครับยกโป้เลยครับเมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> ยกโป้เลยเบิ้งเนื้อเบิ้งครับบันนี้ เป็นไงครับพ่อแซ่บเป็นบ่ครับหวานหอม
แซ่บแซ่บอร่อยหวานหอมครับ
หวานหอมอร่อยหวานหอมครับนะครับเป็นพันธุ์แท้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อมะพร้าวน้ำหอมสดๆจากสวนนะครับกติดต่อผ่านครับคุณพ่อได้นะครับในช่วงสุดท้ายผมจะคุณพ่อเป็นฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับนะครับ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับแบบปลูกแบบอินทรีย์นะพ่อเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมนะครับ เอาคุณพ่อบันเขาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกนะครับเพราะว่าสวนตรงนี้นอกจากมะพร้าวน้ำหอมแล้วเขายังมีอีกหลายอย่างทุเรียนก็มีบักนัดก็มีบักเงาะก็มีอินทผลัมก็มีปลาก็มีกบก็มีพาท่านผู้ชมไปเบิ่งต่ออีกนะครับผมท่านผู้ชมนะครับนะครับเดี๋ยวจะคุณพ่อพาไปเบิ่งนะครับบักพร้าวน้ำหอมสวยๆนะครับต้นเตี้ยๆดกๆนะครับ นี่ก็นะครับนอกจากบักนัดแล้วพร้าวน้ำหอมแล้วก็มีอินทผลัมนะครับท่านผู้ชมนะครับ อินทผลัมนะครับตัวนี้บอกอุ้ยผมอดซ่อนบักพร้าวนะท่านผู้ชมนะครับ
กระดกโพดเนาะ
นะครับนะครับ ต้นเตี้ยๆสูงสามสิบเซนก็เป็นหน่วยนะครับนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้ก็เป็นบักนัดพันธุ์ดีนะครับ ทุเรียนก็มีนะครับที่เป็นบักนาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ นะครับผมมันซ่อนแห้งบักพร้าวนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับต้นเตี้ยๆดกๆนะครับอืมท่านผู้ชมนะครับปลาคุณพ่อพาท่านผู้ชมไปเบิ้งนะครับบัดมานะครับไปดูปลาเฮ้านะครับเบิ้งปลาเบิ้งกบครับผม
ลงหมองเดียวลงหมองเดียว
ครับท่านผู้ชมนะครับสังเกตเบิ้งปลาดุกของเพื่อนนะครับ ตัวนี้ปล่อยไปโดนดอกบกคุณพ่อนี่
เออปล่อยปีนี่ละ
โอ้ยตัวใหญ่ท่านผู้ชมนะครับนะครับ ท่านผู้ชมผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้นะครับปลาดุกนะครับตัวนี้นะครับส้นปลาดุกนะครับ เอาคุณพ่อพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกนะครับกบก็มีนะครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับนี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสังเกตเบิ่งนะครับ อุ้ยเป็นตะวันซ้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ บ่อของคุณพ่อนะครับสังเกตเบิ่งท่านผู้ชมมันเต้นลงนะครับนะครับผมเห็นผมมันซ่อนครับท่านผู้ชม นะครับ กบมันเคยอยู่กับคนมันเราบ่ยานนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มันขึ้นให้กระเซ้าจังหลาย
ครับผม มันเป็นพันธุ์หยังพ่อนี่
ธรรมดาบ้านเฮานี่
โอ้ครับผมท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็นบ่อเพิ่นเลี้ยงปลานะครับปลาบึกนะครับกับปลานิ่นใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับปลานิ่นตัวละประมาณสองกิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ นอกจากคุณพ่อเพิ่นสิปลูกพวกมะพร้าวน้ำหอมแล้วนะครับบักเงาะบักทุเรียนบักพร้าวน้ำหอมนะครับ หรือว่าบักสับปะรดเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาแล้วคุณพ่อก็ยังมีสวนยางนะครับ พื้นที่ตัวนี้มันติดกันนะคุณพ่อเนาะเป็นที่ดอนคุณพ่อก็สามารถปลูกยางพาราได้ เป็นอาชีพเสริมรายได้ดีแบบดีแบบนึงนะครับนะครับตัวนี้ปลูกจะประมาณจักต้นพออยู่นี่จักไรอยู่นี่
สิบสองไร่
ประมาณสิบสองไร่นะครับเพราะตัวนี้พ่อได้กินมาจักปีแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับพ่อไปขายใส่ขายหรือเขามาซื้อหอดสวน
แล้วเพื่อก็ไปบันทั้งบันเนี่ย
เอาไปเอาไปส่งบ่ครับ
โน่นใหญ่
โอ้ครับตัวนี้ก็
ไปทุ่งหวาย
นะครับเพราะเป็นเพราะเป็นการเสริมรายได้เนาะคุณพ่อเนาะนะครับนะครับฝากคุณพ่อพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกนะครับเพราะว่าตอนยังมีอีกหลายอย่างที่คุณพ่อจะพาเขาไปเบิ่งนะครับตามมานะครับท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมตัวนี้คุณพ่อนะครับเพิ่นก็พามาชมนะครับพอสวนตัวนี้มันมีหลายพืชนะครับบ่แม่นเจ้าพาน้ำหอมนะครับทุเรียนก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับอุ้ยบักฮวงตัวนี้มาโพดแต่พ่อนะครับนะครับมะละกอนะครับ แถวบ้านนี่เคินบักฮวงนะครับท่านผู้ชมนะครับคนอีสานเอิ้นบักฮวงขาดบ่ได้นะครับเศร้าก็ได้แรงก็ได้ขอให้มีตำบักฮวงนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ ทุเรียนนี่ปลูกได้จักปีคุณพ่อ
ปีหกสอง
ปีหกปีหกสองหกสามหกสี่นะครับประมาณสองประมาณสองปีนะพ่อเนาะ
เออเดือน เดือนสิงหา
สองปีกว่าสองปีกว่าว่างแต่นะ
สองปีกว่า นะครับผู้ชมนะครับ
สองปีกว่า
สองปีกว่าได้ขนาดต้นซ้ำนี่นะครับแต่ยอดที่ดีถือว่าสุดยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมคิดว่าปีสิมาหกหานี่นะครับ น่าจะติดดอกนะครับน่าจะออกดอกนะครับเพราะว่าขนาดนี้นะครับทุเรียนเนี่ยคุณพ่อปลูกจักต้นครับอยู่สวนตัวนี้ครับผม
ประมาณหกสิบกว่าต้น
หกสิบกว่าต้นก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เบิ้งแล้ว
หนึ่งต้นนี่บ่เอาวะ
นะครับ นะครับยอดก็เดินดีนะท่านผู้ชมนะครับนะครับถือว่าโอเคใส่ได้นะครับ นะครับโรคแมลงกับว่ามีนะครับเพราะว่าอยู่ในมันปลูกพืชหลายอย่างแบบผสมผสานนะครับครับ ยอดเดินยอดนี่ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ปลูกพันธุ์หยังพ่อนี่
เอก
หมอนทองบ่ครับ
หมอนทองครับ
หมอนทองเป็นพันธุ์ยอดนิยมนะครับ ผมครับผม
ครับผม
นี่ทุเรียนนะครับสวยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ระบบน้ำคุณพ่อให้เป็นสปริงเกอร์บ่พ่อ
แม่นครับ
สปริงเกอร์พ่อได้หดบักข้าวน้ำ
ครับผมเพราะว่ามันปลูกหลายอย่างนะพ่อเนาะนะครับ
ครับผมหดบักข้าวน้ำหดกล้วยน้ำ
คัน เมนคันเสน้ำยศมันก็เฉพาะจุดนะพ่อเนาะมันอาจจะบ่ครบนะครับนี่ก็เป็นบักฮุงมะละกออีกพันหนึ่งนะครับ เป็นบักฮุงป้อมมันเฮานะพ่อเนาะ นะครับ
ครับผม
ฮุงป้อมมันเฮานะครับนั่นดกตัวนี้ดกครับนี่นะครับ
เออ
ตำสมกระแสบนะครับ
ทำมาสวนให้พี่เลย หน่วยป้อม
<laughs> ครับ ครับผมครับผู้ชมตัวนี้ก็เป็นบักไฟนะครับครับบักไฟพันธุ์ดีนะครับ เพราะว่าอยู่สวนตรงนี้เพิ่นปลูกพืชหลากหลายนะครับบ่ได้ปลูกอย่างเดียวนะครับนะครับบักไฟก็มีเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มทางเลือกนะครับ เพิ่มทางรอดให้เจ้าของนะครับ สินค้าตัวใดตัวหนึ่งพืชตัวใดตัวหนึ่งราคาบ่ดีตัวหนึ่งมันดีมันก็สามารถดึงเงินขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวจะคุณพ่อพาไปบ่มเงาะบ้านครับผม
ครับผม
ตรงร่องน้ำนี่ปล่อยปลาบอกคุณพ่อ
ปล่อยปล่อยบักหอยเสื้อดีกับปล่อยปลากับปล่อยครับ
อืมครับ ท่านผู้ชมครับนะครับ ตัวนี้เพิ่นจัดสวนได้ดีนะครับเพราะว่าเพิ่นขุดแบบเป็นเป็นร่องจีเป็นร่องน้ำแม่นบ่พ่อร่องจีนบ่นั่นนี่
ครับผม
นะครับ เพิ่นเฮ็ดดี
น้ำวนใส่กันได้เบิดทุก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 แกงครับ
ครับผม ครับผม
เออบักหอยเสื้อดีกะ
ครับ
หลายแล้วก็ปลาก็ยืดหลายอยู่
ตัวนี้ นะครับตรงคู่ก็มีต้นไม้ใน ในร่องน้ำก็มีปลา มีบ่หอยเชอรี่เนาะคุณพ่อเนาะครับผมนะครับ
ครับผม
ครับ เป็นตะเบิงนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ เป็นตะเบิงตะแง่นะครับพืชพืชหลากหลายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบะเงาะนะครับนะครับ เป็นบะเงาะพันธุ์ดีของคุณพ่อนะครับ สมกับเพิ่นปลูกพืชหลากหลายนี่ครับท่านผู้ชมนะครับบะเงาะตัวนี้ก็พร้อมสิติดดอกนะท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้กำลังแท่งช่อ นะครับ แตกยอดอ่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเก็บติดหน่วยติดผลได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายนะครับนะครับ อยากให้ทั้งคุณพ่อนะครับนะครับเพิ่นฝากขอคิดไว้ว่านะครับ ระหว่างการเฮ็ดนาอย่างเดียวปลูกแต่เขาขายแต่เขา กับการมาเฮ็ดเป็นไรนาสวนผสมหรือว่าเป็นเกษตรผสมผสานเป็นปลูกพืชได้หลายอย่างในในพื้นที่นะครับวันนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันจังไหนครับผมเชิญครับคุณพ่อครับผม
ของแต่ละอย่างนี่ ราคามันอยากก็บ่อยู่โตนะตั้งแต่มันตกราคาก็ติขายโตมันมีราคาหลายนะ เออพอได้ตืมกันว่าซั่นนะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้มันมีมันก็แนวมันจังบ่ยาก นี่เอาหยังก็เอาได้เบิดทุกแนวคือว่านะ
ถ้าปลูกแต่เขาเนี่ยมันมันเสี่ยงบ่ครับเสี่ยงต่อราคาบ่นะครับ การซื้อการขาย
ปกติบางนาวเชียงปีนี้
อืม
ราคาบ่ค่อยดี ราคาตก
ครับผม
เออ
หาปลูกเขานี่เฮ็ดหน้าปลูกเขานี่รายได้ครับเป็นยังไงครับคุณพ่อ
มันเขานี่ปกติมันเป็นดินบ่งาม
อืมดินบ่งาม
ได้บ่ได้ปลูกเขา
เขามันปลูกแล้วก็ปลูก
เออก็ปลูกแต่พุ่นละราคามันก็บ่ค่อยดี
ครับผม ปลูกแล้วก็ผลผลิตบ่ดีแม่นบ่ครับ
ครับ
ราคาก็บ่ไปจูงใจแม่นบ่ครับผม
ครับ กิโลนึงก็แปดบาทก็บ
อ๋อครับ
แปดบาทสี่สิบตังค์คู่มือนี่ครับ
คุณพ่อก็คุณพ่อก็เลยว่ามาเฮ็ดเป็นสวนน่าจะดีกว่าแม่นบ่ครับ
ครับครับ
ปลูกพืชได้หลายอย่างนะครับ
คือว่า
นะครับ เอาสุดท้ายอยากให้คุณพ่อนะครับ ผมนะครับฝากหมายเลขโทรศัพท์ไปแน่เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสนใจเห็นมะพร้าวเตี้ยๆนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เห็นมะพร้าวเตี้ยๆเห็นบักม่วงเห็นบักหลายๆสิ่งหลายอย่างตรงนี้เพิ่นสนใจนะครับ อยากอยากจะสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
อี อีหยังกว่า
ฝากหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ ห้าสามสอง ห้าสองหกห้า
ครับท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ